ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลาย ขอเชิญสามเทพ จากท่าเทิง ตำบลสะดาน อำเภอเขื่องใน จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
เนียบมากๆ ลุ้นในจังหวะสุดท้าย จึงครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ ไปกระตุกกัน ไปกระตุกรุนแรงมากๆ ยึกจักในจังหวะสุดท้าย
เป็นหยังน้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะ ใจเย็นๆ นะครับ ใจเย็นๆ นะ
ครับ รอ รอนะครับ รอเช็คคนนั้น
ที่ลี่นะครับ เดี๋ยวเราลงมาเบิ่งทางล่าง
บ่ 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 อย่าพอ ตัดซ่า
ตัดซ่าก็บ่เสีย เดี๋ยวรอว่าสภาพ
เรามันงอเข้านะครับ
เรางอเข้า
แล้ว บินไวสูงมากๆ 100 ผ่านไป
100 ผ่านไป
หางดี
หางดี นี่ครับ อุ้ย
เป็นไฟจริงจังจังหวะแรกนี่คือเราพับนะครับ แต่ว่าเหยียดออกได้ครับ
คิวต่อไปเป็น ส.พรพิมลนะครับ โอ้ นั่นดิ เห็นเหลี่ยมอันหนึ่ง เห็นเหลี่ยมอันหนึ่งนะครับ อยู่ใต้ควันลงมา
อาจจะอยากล่นไปอยู่ปลายหางน้อยๆ นะครับ เพราะมันบ่ลากบ่จูง จะบินสูงนักนะครับ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ท่าน พอมันลงตรงๆ เด้อ วนไว้ วนไว้
สจ. ฝากถามมา 150 ผ่าน
อย่าหยุดวนอย่าหยุดวนนะ
เทพไก่น้อยจุดบั้งสุดท้ายนะครับ
วนไว้วนไว้170ผ่าน
โอ้ย70แล้ว โอ้
พี่เลี้ยงแดงผ่าเลยนะครับ80ผ่านไป ช่วงนี้ประคองตัวได้ดีมาอยู่
400ผ่านเลย 4ผ่านหน่อยเท่าไหร่
ด้าน